มีคนโทรมาบอกพี่ว่าพี่ถูกหวย หกล้าน มันให้พี่โทรยืนยันสิทธิ์โดยการโอนเงินให้มันหกหมื่นเร่งเร้าเราว่าเออเดี๋ยวมันจะหมดเวลาแล้วนะคุณจะไม่ได้หกล้านพี่ก็เลยโอนเงินให้มันเงินทั้งชีวิตพี่มันหายแบบแป๊บเดียวเลย
มีอยู่วันหนึ่งครับมีโทรศัพท์เข้ามาเสียงเหมือนหลานผมเลยหลานสาวผมเนี่ยแหละก็โทรมาบอกว่าลุงหนูเดือดร้อนจะขอยืมเงินไอ้ผมเนี่ยไม่ได้เฉลียวใจเลยครับเพราะทุกอย่างมันคือใช่อ่ะเรียกชื่อผมก็ถูกน้ำเสียงอะไรก็เหมือนหมดเลยผมก็เลยหลวมตัวโอนเงินไปให้มารู้ตัวอีกทีนึงเนี่ยแทบจะหมดตัวเลยอ่ะนึกไม่ถึงนะครับจะมาโดนแบบนี้ได้
DEfence กันก่อนลวง
จนไม่อยากรับโทรศัพท์ใครแล้ว
โดนกับเขาด้วยเหรอ
เนี่ย
ใช่
หมดห่วงได้เลยลุงกับเจ๊มิจฉาชีพโทรมาอีกแล้วเนี่ย
มันคืออะไรอ่ะ
มันคืออะไร
นี่มันคือ DEfence
DEfence กันก่อนลวง
ดีนะที่มี DEfence หมดห่วงหมดกังวลพอมีเบอร์แปลกๆโทรมานะมิจฉาชีพหรือเบอร์ที่เราไม่รู้จักแอปมันจะเตือนเลยค่ะเจก็บล็อกมันจากแอปเลยค่ะ
ช่วยกันบอกต่อนะครับใช้ง่ายมากแอป DEfence ช่วยเราได้
ง่ายมาก โหลดก็ง่าย ใช้งานก็ง่าย สมัครแป๊บเดียวก็ใช้งานได้แล้ว
ดีนะที่มี DEfence โหลดเลยเชื่อเจ๊
โหลดเลย เชื่อผม
ดาวน์โหลด DEfence ง่ายๆ ได้แล้ววันนี้ที่ Play Store หรือ App Store